คนเราจะมาเล่นตุ๊กตากระดาษกันนะเนี่ย โอเค น้อง น้องจะเล่นตุ๊กตากระดาษนะทุกคน อันนี้คือเจ้า เออมันชื่อว่ากุ๊กกี้ ใช่ มันเป็ด มันเป็นเป็ด แต่มันชื่อว่ากุ๊กกี้ ไปอาบน้ำให้น้องกันเถอะทุกคน นี่ผ้าเช็ดตัวน้องห้อยอยู่นี่แหละ ผ้าเช็ดตัวน้อง ผ้าเช็ดตัวน้อง ไปอาบน้ำดีกว่า ทุกคนรอก่อนนะ น้องอาบน้ำอยู่ โอเคกลับมาแล้ว เช็ดตัว แล้วก็เอาผ้าเช็ดตัวห้อยไว้เหมือนเดิม แล้วก็ใส่ชุดไหนดี อ๋อ วันนี้ไปโรงเรียนเราก็ต้องใส่ชุดโรงเรียน จิ๊บ นี่ไงชุดโรงเรียน เดี๋ยวใส่ ใส่แล้วเราจะเอาให้ดูนะ เนี่ยน่ารักไหม ไปโรงเรียนดีกว่า กลับมาจากโรงเรียนแล้ว ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า ใส่ชุดเล่นแต่ต้องไปอาบน้ำก่อนนะ จิ๊บ เช็ดตัว จิ๊บจิ๊บ ต่อไปใส่ชุดอะไรดี ใส่ชุดอันนี้นะทุกคน นี่คือชุดเล่นของเรา ใส่ดีกว่า ใส่ชุดแล้วไปเล่นกันเลย มาแล้วเล่นเสร็จแล้วเหงื่อออกเยอะมากเลย เราต้องใส่ชุดนอนนะ พอดีไม่มีชุดนอนใส่ชุดเล่นไปก่อน นี่เราจะใส่ชุดนอนอันนี้ ไปอาบน้ำก่อนนะ อาบเสร็จแล้ว เรามาเช็ดตัวกันต่อเลย ใส่ชุดอันนี้ ใส่เสร็จแล้วนะทุกคนน่ารักไหมเดี๋ยวน้องไปนอนก่อนนะ เอกกี้เอกเอก เอ้ยตื่นแล้วเนี่ย อ๋อวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเราไปอาบน้ำกันเถอะ แล้วเตรียมไปเล่น เสร็จแล้วเช็ดตัว ใส่ชุดอันนี้ เสร็จแล้วชุดนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวน้องไปเล่นก่อนนะ ว้าว สนุกจังเลย สนุกมาก สนุกจังเลยค่ะ เดี๋ยวขอไปเล่นตรงโน้นก่อนนะ ไปก่อนนะ กลับมาแล้ว วันนี้อาบน้ำ อุ้ยเราเล่นจนถึงตอนบ่ายเลยเหรอเนี่ย ไปอาบน้ำก่อนนะ มาแล้วเซ็ตตัว ต่อไปใส่ชุดอันนี้ สวยไหม น่ารักไหม ไปนอนก่อนนะ เอกเอกเอก มาแล้ว วันนี้น้องจะต้องไปไหนดี ไปเที่ยวเหรอ เออใช่ไปเที่ยวไปเที่ยว น้องไปเที่ยวไปอาบน้ำก่อน เซ็ตตัว ใส่ชุดไหนดี ใส่ชุด อันนี้นี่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  ใส่ชุดอันนี้ ชุดนี้ยังไม่ได้ใส่เลยนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนานให้น้องใส่นะ อุ้ยน้องหล่น ให้น้องใส่ก่อนนะ รอก่อนนะ นี่ไงน่ารักไหม เดี๋ยวเราขอเก็บเสื้อไว้ตรงนี้ก่อน น่ารักไหมทุกคน เดี๋ยวน้องไปเที่ยวก่อนนะ กลับมาจากเที่ยวแล้ว งั้นเราขอ ไป เราขอไปอาบน้ำเหมือนเดิมนั่นแหละนะ อันนี้ใส่ชุดเป็ดนอนนะ ใส่ชุดเป็ดนอนหลับ เราจะใส่ชุดเป็ดนอนหลับนะ ไปอาบน้ำดีกว่า เช็ดตัว ต่อไปใส่ชุดเป็ด ชุดเป็ด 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 ไปนอนดีกว่า ใครอยากรู้ว่าที่นอนเป็นยังไง ที่นอนของน้องเป็นอย่างนี้ไงทุกคน ก็เป็นเหมือนอันนี้แหละ แล้วก็ให้น้องนอนลงไป อย่างนี้นะทุกคน อย่างนี้เลยนะ จบไปแล้ว กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะ บ๊ายบาย